คอนเทนต์นี้เรามาทำการ ดัดต้นโมกนะครับ ทำบอนไซตามใจฉันนะครับ โอเคโมกหนูลานะครับ เป็นไม้ตาคู่นะครับมีกิ่งใบเล็กนะครับมีดอกสีขาว มีกลิ่นหอมนะครับผม กิ่งค่อนข้างเปราะนะครับเหมาะที่จะนำมาทำ บอนไซเพราะว่า ใบเล็กนะครับมี โคนต้นที่สวย มีลักษณะของผิวกิ่งที่ดูเก่าแก่นะครับ เดี๋ยวพาไปชม ต้นโมกของผมนะครับ อันนี้จะเป็นต้นที่ได้มาจากคุณลุงท่านหนึ่งครับในราคา180 บาท เป็นไม้ รากเดียวนะครับผมแต่มี กิ่งต้นออกเป็นสาขา พอได้มาผมก็ทำการ ตัดกิ่งนะครับแล้วก็เข้าลวดไว้ โอเค โมกที่ซื้อต่อเข้ามาจะมีลักษณะของ กิ่งนะครับที่เขาจะรวมตัวกันอยู่ข้างบนเทคนิคของผมจะใช้ การโน้มกิ่งลงมาจาก สายรัดของนะครับโน้มลงมาให้ออกเป็นทิศทางซ้ายขวา นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ได้มาจาก ตลาดนัดนะครับทั้งหมดได้มาในราคาหลักร้อยนะครับ150 บาท ก็เลยลองเอามาทำเป็นงานบอนไซเป็นงานอดิเรกนะครับถ่ายให้เพื่อนๆดูครับผม โอเค พอได้รับแสงแดดรำไรแล้วก็เจอฝนนะครับโมกก็จะแตก ใบสวยมากนะครับ การเข้าลวดก็ใช้ลวดดัดบอนไซนะครับเบอร์2เบอร์3ได้หมดครับ พอดัดลวดไว้ก่อนแล้วทำการโน้มกิ่งกิ่งก็จะเหนียวขึ้นนะครับ ไม่หักง่ายแต่ถ้าไม่ได้ดัดเข้าลวดไว้ เราทำการโน้มกิ่ง กิ่งก็ค่อนข้างเปราะ อาจจะเกิดการหักอย่างนี้ครับ หน้าไม้ผมจะใช้เป็นทิศทางนี้ โมกเป็นไม้ตาคู่นะครับทำบอนไซก็จะสวยแล้วก็สามารถคัดกิ่งได้ง่าย เป็นไม้ที่ โตช้านะครับถ้าปลูกในกระถาง แต่ว่าแตกกิ่งได้เร็ว ก็มาทำการคัดกิ่งนะครับผม การปลูกวัสดุปลูกก็ใช้พวกดินก้ามปูนะครับดินทำธรรมดาแล้วก็ขุยมะพร้าว ปลูกได้สัก1 ปี 6 เดือนถึง1 ปีก็ต้องเปลี่ยนดินนะครับ เพราะว่าโมกเขาเป็นไม้ที่มีรากเยอะมาก ต้นนี้ก็ ต้องเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะครับแต่รอเขาเต็มฟอร์มก่อน โอเค ลักษณะของโมกหนูลา จะมีดอกสีขาวเป็นดอกเดี่ยวนะครับผมมีกลิ่นหอมคล้ายดอกมะลิ โคนกิ่งก็จะดู เก่าแก่นะครับ มองแล้วก็สวยงามเพลิดเพลินนะครับผม ต้นนี้ตอนได้มาก็เป็น ไม้ที่แตกเป็นคู่นะครับผม มองแล้วมัน ดูไม่เอี้ยวไม่สวยก็เลยทำการตัดตรงนี้ครับแล้วก็ทำการดัด ออกมาข้างๆ ก็ไม่ได้ตามแบบของบอนไซ มาตรฐานนะครับทำเป็นลีลาตามใจฉัน มองแล้วก็เพลิดเพลินดีนะครับผม เดี๋ยวไปลองดัดกิ่งดูครับ โอเค ต้นโมกเท่าที่เลี้ยงมานะครับเป็นไม้ที่ค่อนข้างชอบน้ำเหมือนกันนะครับชอบให้ดินชุ่มๆก็ต้องรดน้ำเช้า ทุกวันหรือรดเย็นก็ได้นะครับหรือเป็นเช้าเย็นก็ได้ถ้าโดนแดดเยอะนะครับ ก็วันนี้พาเพื่อนๆมาชม ต้นโมกตามใจฉัน บอนไซ สไตล์ตามใจฉันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับกดถูกใจให้ด้วยนะครับหรือจะเม้น ใต้คลิปไว้ได้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย